เสียงไก่ขันแว่วจากหลังบ้านในยามเช้าตรู่ ยายลีลุกขึ้นจากเตียงไม้เก่าๆ พร้อมเสียงถอนหายใจยาวที่สะท้อนความเหนื่อยล้าจากชีวิตที่ผ่านมาหลายสิบปี ตั้งแต่สามีจากไปด้วยไข้ป่า เธอใช้ชีวิตทั้งหมดเพื่อลูกชายคนเดียว หนุ่มเอ้ย รีบลุกมากินข้าว เดี๋ยวสายแล้วจะไปทำงานไม่ทันนะ ยายตะโกนบอกลูกชายขณะตักข้าวต้มร้อนๆลงถ้วย ครับแม่ หนุ่มเดินออกมาจากห้องด้วยสีหน้าสดใสและรอยยิ้มที่ยายรู้ดีว่าเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้หัวใจเธอพอมีแรงสู้ต่อ หนุ่มเพิ่งได้งานก่อสร้างกำแพงวัดในหมู่บ้านใกล้เคียง งานหนักแต่ค่าจ้างพอเลี้ยงตัวเองและช่วยแบ่งเบาภาระของยายได้บ้าง ทุกวันหนุ่มจะออกไปแต่เช้าพร้อมข้าวห่อที่ยายทำไว้ให้ วันหนึ่งหลังจากกลับมาจากงานก่อสร้าง หนุ่มเดินเข้าบ้านพร้อมห่อผ้าบางอย่างในมือ แม่แม่ แม่ดูนี่สิ เขาร้องเรียกด้วยเสียงตื่นเต้น อะไรล่ะลูก ยายรีบเดินออกมาจากครัวใบหน้าสงสัย หนุ่มค่อยๆคลายห่อผ้าเผยให้เห็นลูกหมาตัวเล็กขนสีน้ำตาลอ่อน ในตาสดใสแต่แฝงด้วยความหวาดกลัว นี่หมาจรจัดที่วัด ผมเห็นมันนั่งอยู่หน้ากองอิฐ เหมือนไม่มีใครดูแล เลยคิดว่าน่าจะเอามาให้แม่เลี้ยง จะได้ไม่เหงา หนุ่มพูดด้วยรอยยิ้ม โอ้ยลูกเอ้ย บ้านเราก็แทบไม่มีอะไรกินอยู่แล้ว จะเอามันมาเลี้ยงอีกเหรอ ยายพูดพลางถอนหายใจ แต่เมื่อมองเห็นแววตาของลูกชายและความน่ารักของเจ้าหมาตัวเล็ก ใจเธอก็อ่อนยวบ เอาเถอะเอาเถอะ แม่ว่าคงไม่เป็นไร แม่จะลองเลี้ยงมันดู หนุ่มยิ้มกว้างก่อนจะวางลูกหมาลงบนพื้น มันสั่นเล็กน้อย แต่เมื่อยายลูบหัวเบาๆ มันก็หยุดกลัวและเริ่มเดินสำรวจบ้าน มันชื่ออะไรล่ะลูก ยังไม่มีชื่อเลยแม่ แม่ตั้งให้มันสิ งั้นเรียกมันว่าเจ้าจ้อยละกัน ตัวมันเล็กนิดเดียว ยายยิ้มขณะมองเจ้าหมาตัวเล็กที่เริ่มคลอเคลียข้างเท้าเธอ ไม่นานยายก็เริ่มผูกพันกับเจ้าจ้อย มันกลายเป็นเพื่อนคลายเหงา และเติมเต็มความอบอุ่นในบ้านที่เคยเงียบเหงา เออ หนุ่มเอ้ย ขอบใจเจ้ามากที่เอามันมาให้แม่ แม่ไม่เคยคิดเลยว่าจะรักหมาตัวเล็กๆแบบนี้ได้ ยายพูดกับลูกชายในเย็นวันหนึ่ง ขณะหนุ่มนั่งกินข้าวหลังกลับจากงาน ไม่เป็นไรหรอกแม่ ผมแค่อยากให้แม่มีเพื่อนที่คอยอยู่ด้วยเวลาผมไม่อยู่ หนุ่มยิ้มอย่างภูมิใจ แต่ความสุขนั้นอยู่ได้ไม่นาน ในคืนหนึ่ง หนุ่มกลับมาบ้านด้วยอาการเหนื่อยล้ากว่าปกติ แม่ ผมไปนอนก่อนนะ วันนี้รู้สึกปวดหัวนิดหน่อย ได้สิลูก เดี๋ยวแม่จะต้มน้ำขิงไว้ให้พรุ่งนี้เช้า ยายตอบด้วยน้ำเสียงเป็นห่วง เช้าวันรุ่งขึ้น ยายลุกขึ้นมาทำข้าวต้มเหมือนทุกวัน แต่กลับไม่เห็นหนุ่มเดินออกมาจากห้อง เธอเดินไปเคาะประตู หนุ่มเอ้ย ตื่นได้แล้วลูก สายแล้ว ไม่มีเสียงตอบกลับ ยายเปิดประตูเข้าไป และพบว่าลูกชายนอนนิ่งไม่ไหวติง เธอเขย่าร่างเขา แต่ไม่มีการตอบสนอง นี่เจ้าหนุ่ม ลูกตื่นสิ อย่าทิ้งแม่ไป เสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นของยายดังก้องไปทั่วบ้าน หลังจากพิธีศพลูกชาย ยายกลับมาบ้านพร้อมกับความเงียบเหงา เจ้าจ้อยเดินมาคลอเคลียยาย เหมือนจะปลอบประโลม เหลือแค่แกแล้วนะจ้อย แม่จะดูแลแกให้ดีที่สุด ยายพูดพลางกอดมันแน่น น้ำตาหยดลงบนขนสีน้ำตาลของมัน แม้จะเสียลูกชายไป แต่เจ้าจ้อยกลายเป็นแสงสว่างเล็กๆ ในชีวิตของยาย ท่ามกลางความมืดมนของความสูญเสีย เช้าวันหนึ่ง ยายนั่งเหม่อลอยอยู่หน้าบ้าน มองท้องฟ้าอย่างไร้จุดหมาย เจ้าจ้อยหมาตัวน้อย เดินมานั่งใกล้ๆ มันมองยายด้วยสายตาเศร้า ราวกับเข้าใจความหมายความเจ็บปวดในใจของเธอ จ้อยเอ้ย แม่ไม่เหลือใครแล้วนะ ลูกชายแม่ก็ไม่อยู่ แกนี่แหละ แกคงต้องอยู่กับแม่ไปจนวันตาย ยายพูดพลางลูบหัวเจ้าหมา น้ำตาไหลอาบแก้ม เจ้าจ้อยเลียมือยายเบาๆ ราวกับจะปลอบใจ ยายยิ้มออกมานิดหน่อย ถึงจะเป็นแค่หมาตัวเล็กๆ แต่ความซื่อสัตย์ของมันทำให้ยายเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยู่ลำพัง เวลาผ่านไป เจ้าจ้อยค่อยๆโตขึ้นจากลูกหมาตัวเล็ก กลายเป็นหมาวัยหนุ่มตัวขนาดกลาง มันเริ่มเรียนรู้ที่จะดูแลยายในแบบของมันเอง ยายเริ่มสังเกตว่ามันมักจะนอนอยู่หน้าประตูบ้าน เหมือนยามเฝ้าระวังภัย จ้อย วันนี้แม่จะออกไปเก็บผักในสวนหลังบ้าน แกไปเป็นเพื่อนหน่อยสิ ยายพูดพร้อมกับถือกระจาดไม้ไผ่ เจ้าจ้อยกระดิกหางและเดินตามยายไปตลอดทาง มันวิ่งวนรอบยายเหมือนจะตรวจสอบความปลอดภัย ยายหัวเราะเบาๆ แกนี่เหมือนลูกชายฉันเลยนะ หนุ่มก็เคยทำแบบนี้ตอนเล็กๆ คอยเดินตามแม่ไปทุกที่เลย เจ้าหมาหยุดมองยายเหมือนจะเข้าใจคำพูดนั้น มันกระโดดมานั่งข้างยาย และดันหัวกับขาของเธอเบาๆ คืนหนึ่ง ยายนั่งตากลมอยู่ที่ระเบียงบ้าน มองพระจันทร์และคิดถึงลูกชาย น้ำตาเริ่มไหลอีกครั้ง เจ้าจ้อยที่นอนอยู่ใกล้ๆ ลุกขึ้นมานั่งข้างๆยาย จ้อย แกว่าลูกชายแม่จะอยู่บนฟ้าจริงไหม ยายเอ่ยขึ้น พลางมองดวงจันทร์ เจ้าหมาส่งเสียงครางในลำคอเหมือนตอบกลับ ยายหัวเราะออกมาทั้งน้ำตา พูดไม่ได้นี่แหละ แต่ทำให้แม่รู้สึกว่าแกเข้าใจแม่ที่สุดแล้ว แม่คุยกับแกยังดีกว่าคุยกับใครอีก ยายลูบหัวเบาๆ เจ้าหมาคลอเคลียเหมือนจะบอกว่า อย่าร้องไห้เลย วันต่อมายายเริ่มทำกิจวัตรประจำวันด้วยความช่วยเหลือของเจ้าจ้อย เช่น การไปตลาด การเก็บผัก หรือแม้แต่ตอนนั่งทำงานบ้าน มันจะอยู่ใกล้ยายตลอด จ้อย แกนี่มันเหมือนเทวดาที่ฟ้าส่งมาช่วยแม่จริงๆนะ ยายพูดขณะกวาดพื้น เจ้าหมาหันมามองและยกหางขึ้นอย่างภาคภูมิใจ มันเหมือนจะบอกว่าข้าทำหน้าที่ดีที่สุดแล้ว ในวันหนึ่งที่อากาศเย็นสบาย ยายนั่งเล่านิทานให้เจ้าหมาฟัง มันนั่งนิ่งเหมือนเด็กที่ตั้งใจฟัง ตอนลูกชายแม่ยังอยู่ แม่ก็เล่าเรื่องนี้ให้เขาฟัง แต่ตอนนี้แม่เล่าให้แกฟังแทน แกคงไม่เบื่อหรอกใช่ไหม เจ้าหมาหันมามองและกระดิกหาง ยายหัวเราะอย่างอ่อนโยน แม้จะไม่มีเสียงตอบรับ แต่สายพันธุ์ระหว่างคนกับหมาก็ชัดเจนจนไม่ต้องใช้คำพูดใดๆ เอาละจ้อยเอ้ย แกอย่าเพิ่งทิ้งแม่ไปก่อนนะ เราจะอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปอีกนาน ยายพูดพร้อมยิ้มให้มัน เจ้าหมาเลียมือยายอีกครั้ง เหมือนคำสัญญา ยามเช้าตรู่ ยายมาลีเดินออกมาจากหน้าบ้าน พร้อมกระจาดไม้ไผ่เตรียมจะไปตลาด แต่วันนี้มีอะไรบางอย่างที่แปลกไป เธอเพ่งมองทางเดินที่ทอดไปยังถนนหมู่บ้าน แต่ทุกอย่างดูพร่ามัว ทำไมวันนี้มันดูมัวๆอย่างนี้นะ หรือว่าแก่ขึ้นจนตามันเริ่มเสื่อมแล้ว ยายพึมพำกับตัวเอง พลางหันไปมองเจ้าจ้อย จ้อย วันนี้แกช่วยเดินนำแม่ไปตลาดหน่อยสิ แม่มองไม่ค่อยชัด เจ้าหมาลุกขึ้นทันที กระดิกหางเบาๆ และวิ่งมาหายาย มันเดินนำหน้าไปช้าๆ เหมือนจะคอยดูว่ายายตามมาทันหรือเปล่า เมื่อถึงตลาด ยายหยุดที่แผงขายผักประจำ เพื่อนบ้านเริ่มสังเกตว่ามีบางอย่างผิดปกติ ยายมาลี เป็นอะไรหรือเปล่า เห็นเดินช้ากว่าปกติ ป้าแสง คนขายผักถามด้วยความเป็นห่วง เออ ตาเริ่มมองไม่เห็นแล้วจ้ะ เห็นทุกอย่างเหมือนมีหมอกมาบัง โอ้ยาย ถ้าเป็นอย่างนี้ต้องระวังนะ อย่าเดินไปไหนมาไหนคนเดียว แต่ก็ดีที่มีเจ้าจ้อยคอยดูแล ป้าแสงมองเจ้าหมาที่นั่งเฝ้ายายอยู่ข้างๆ ก็มีมันนี่แหละที่ช่วยแม่ทุกอย่าง ชีวิตแม่ตอนนี้ มันก็เหมือนยังมีลูกชายอยู่ด้วย ยายยิ้มบางๆ ก่อนจะลูบหัวเจ้าหมา เวลาผ่านไป สายตาของยายยิ่งแย่ลง เธอเริ่มมองเห็นเพียงเงาลางๆ แต่เจ้าจ้อยกลับเรียนรู้ที่จะช่วยเหลือยายในทุกกิจวัตรประจำวัน จ้อยเอ้ย แม่จะไปตักน้ำหลังบ้าน แกไปกับแม่หน่อยนะ เจ้าหมาเดินนำยายไปที่โอ่งน้ำ มันหยุดรอเมื่อเห็นยายเดินช้าลง และเห่าเบาๆ เมื่อยายมาถึง ขอบใจนะลูก ถ้าไม่มีแกแม่คงลำบากกว่านี้ ยายพูดพร้อมรอยยิ้ม กลางคืนมันจะนอนเฝ้าประตูบ้าน และเห่าเตือนเมื่อมีใครเดินผ่านไปมา ทำให้ยายรู้สึกอุ่นใจ วันหนึ่ง เพื่อนบ้านคนหนึ่งมาหายายที่บ้าน เธอเล่าเรื่องที่เห็นเจ้าหมาเดินนำยายไปตลาด หมาแกนี่ฉลาดจริงๆนะยาย ฉันเห็นมันเดินนำหน้าหยุดรอแกเป็นระยะระยะ เหมือนรู้ว่ายายมองไม่ค่อยเห็น จ้อยมันเก่งจริงๆแหละ มันเหมือนเข้าใจทุกอย่าง แม่ไม่ต้องสอนอะไรมันเลย แกโชคดีนะ มีเพื่อนแท้แบบนี้ ยายหัวเราะเบาๆ ก่อนจะลูบหัวเจ้าจ้อย มันนี่แหละดวงตาของแม่ ยามเย็น ยายนั่งอยู่หน้าบ้านกับเจ้าหมา มันนอนเฝ้าอย่างซื่อสัตย์ จ้อย แกจะรู้ไหมว่าถ้าไม่มีแก แม่คงอยู่ไม่ได้ แม่อาจจะมองไม่ชัดอีกต่อไป แต่ก็ยังมีแกที่ทำให้แม่เห็นโลกอยู่เสมอ เจ้าหมาลุกขึ้นและเลียมือยาย ยายหัวเราะและยิ้มออกมา แม้ดวงตาของยายจะเลือนราง แต่หัวใจของเธอกลับเต็มไปด้วยความอบอุ่น และจากความรักความซื่อสัตย์ของเจ้าหมา เพื่อนแท้ที่ไม่เคยทิ้งเธอไปไหนเลย เช้าวันหนึ่ง ยายมาลีลืมตาขึ้น แต่ทุกอย่างรอบตัวกลับมืดสนิท ไม่มีเงาเลือนลางหรือแสงจางๆเหมือนที่เคยเป็น ยายขยี้ตาซ้ำไปมา แต่สิ่งที่เห็นยังคงเป็นความว่างเปล่า จ้อย แม่มองไม่เห็นแล้วลูก ยายพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เจ้าหมาที่นอนอยู่ข้างเตียงรีบลุกขึ้นมาส่งเสียงครางเบาๆ และเดินมาคลอเคลียข้างยาย ยายยื่นมือออกไปและลูบหัวเจ้าจ้อย ตอนนี้แม่คงต้องพึ่งแกแล้วล่ะจ้อย แม่ไม่มีทางเลือกอื่น วันแรกที่ยายต้องใช้ชีวิตในโลกมืดเต็มตัว เธอรู้สึกเหมือนตัวเองอ่อนแอและไร้ประโยชน์ เจ้าจ้อยกลับเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เธอรู้สึกว่ายังมีความหวัง จ้อย แม่อยากออกไปนั่งหน้าบ้าน แกช่วยพาแม่ไปหน่อยสิ ยายพูดพลางจับปลอกคอเจ้าหมา มันเดินนำช้าๆ คอหยุดทุกครั้งที่ยายก้าวช้าไป เมื่อถึงม้านั่งหน้าบ้าน ยายค่อยๆนั่งลงและถอนหายใจ แกนี่มันเก่งจริงๆนะจ้อย ถ้าไม่มีแก แม่จะเดินไปยังไง เจ้าหมานั่งลงข้างๆ มันมองรอบๆ เหมือนจะคอยระวังภัยให้ยาย ไม่ว่ายายจะไปที่ไหน เจ้าจ้อยก็ตามไปด้วยเสมอ เช่นวันที่ยายต้องไปวัดเพื่อฟังเทศน์ มันเดินนำหน้าเธอไปช้าๆ และหยุดรอทุกครั้งที่มีสิ่งกีดขวาง จ้อย แกนี่เหมือนหมานำทางเลยนะ ฉลาดกว่าที่แม่คิดไว้เยอะ ยายพูดพร้อมกับหัวเราะเบาๆ เพื่อนบ้านที่พบเห็นต่างประทับใจในความฉลาดและความซื่อสัตย์ของเจ้าหมา ยายมาลี หมาของยายมันเก่งจริงๆนะ คอยดูแลยายทุกอย่างแบบนี้ หายากจริงๆ มันไม่ใช่แค่หมาหรอกจ้ะ มันคือครอบครัวของฉัน ยายตอบด้วยรอยยิ้ม ยามค่ำคืน ยายจะพูดคุยกับเจ้าจ้อยเหมือนพูดกับคน จ้อย แม่เคยคิดว่าชีวิตแม่หมดความหมาย ตั้งแต่ลูกชายแม่ตายไป แต่พอมีแก แม่กลับรู้สึกเหมือนมีใครสักคนที่คอยอยู่ข้างแม่ตลอดเวลา เจ้าหมาขยับตัวเข้ามาใกล้ๆ มันเลียมือของยาย เหมือนจะบอกว่า ฉันจะอยู่กับแม่เสมอ เอาเถอะ เอาเถอะ แม่จะเลี้ยงแกให้ดีที่สุด เท่าที่แม่จะทำได้ ถึงแม้แม่จะมองไม่เห็น แต่หัวใจแม่ยังมองเห็นแกเสมอ ทุกวันและเวลาที่ยายเดินไปไหน เจ้าจ้อยจะเดินนำอย่างมั่นคง มันระมัดระวังทุกย่างก้าว ราวกับรู้ว่าตอนนี้มันคือดวงตาของยาย แม้โลกของยายจะมืดสนิท แต่แสงสว่างที่แท้จริงกลับอยู่ในหัวใจของเธอ และนั่นก็คือเจ้าหมาน้อยผู้ซื่อสัตย์ที่ไม่เคยทิ้งเธอไปในแม้วันที่ทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นความว่างเปล่า เช้าวันหนึ่ง ยายลีตื่นขึ้นมาเหมือนเช่นทุกวัน ความเงียบรอบตัวทำให้เธอรู้สึกผิดปกติ จ้อย จ้อยเอ้ย ยายร้องเรียกแต่ไม่มีเสียงตอบรับ เธอลองเดินไปหน้าบ้าน ใช้มือสัมผัสสิ่งต่างๆ เพื่อยืนยันว่ามันยังอยู่ แต่ก็ไม่พบร่องรอยของเจ้าหมาที่เป็นเพื่อนแท้ของเธอ ไปไหนของแกนะจ้อย ปกติเช้านี้ต้องมานั่งรอแม่หน้าประตูแล้วนี่ ยายพูดกับตัวเอง พร้อมเสียงที่เต็มไปด้วยความกังวล ยายเริ่มออกเดินไปทั่วบ้าน แม้จะมองไม่เห็น แต่เธอพยายามใช้มือคลำและเสียงเรียกเพื่อหามัน จ้อย จ้อยลูก แกอยู่ไหน ตอบแม่หน่อยสิ น้ำเสียงของยายลีเริ่มสั่นเครือ เพื่อนบ้านที่เห็นยายเดินลำพังมาถามด้วยความเป็นห่วง ยายลี เกิดอะไรขึ้น ทำไมเดินมาคนเดียว เจ้าจ้อย หมาฉันมันหายไป ไม่รู้มันไปไหน ฉันเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตอบ เพื่อนบ้านรีบช่วยกันออกตามหา ทั้งในซอย รอบบ้าน และส่วนหลังบ้าน แต่ไม่มีใครพบเจ้าหมา มันอาจจะหลุดไปวิ่งเล่นที่ไหนก็ได้ ยายไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวพวกฉันช่วยตามให้ ยายยืนนิ่ง น้ำตาซึม เธอรู้สึกว่าชีวิตของเธอขาดบางอย่างที่สำคัญที่สุดไป แกอย่าทิ้งยายไปนะจ้อย ยายอยู่คนเดียวไม่ไหวจริงๆ วันแรกที่เจ้าจ้อยหายไป บ้านของยายลีเงียบเหงาเหมือนทุกครั้งที่ลูกชายของเธอจากไป ยายเอาแต่นั่งนิ่งอยู่ที่ระเบียงบ้าน ฟังเสียงลมพัดผ่าน จ้อย แกไปที่ไหนของแกวะ หรือว่าแกไม่รักยายแล้ว ยายพึมพำกับตัวเอง น้ำเสียงเต็มไปด้วยความเศร้า เพื่อนบ้านแวะมาปลอบใจ นำอาหารมาให้ แต่ยายแทบจะกินอะไรไม่ลง ยายต้องทำใจนะ มันอาจจะไปเที่ยวเล่น หรือไม่ก็อาจจะมีใครพามันไป เพื่อนบ้านปลอบใจและพูดอย่างระมัดระวัง แต่มันเป็นหมาที่ซื่อสัตย์ มันคงไม่มีทางทิ้งฉันไปแบบนี้ ยายตอบด้วยน้ำเสียงแผ่วและน้ำตาคลอ คืนที่สามหลังจากเจ้าหมาหายไป ยายนอนอยู่บนเตียง แต่กลับนอนไม่หลับ ความคิดวนเวียนถึงมันทำให้เธอร้องไห้เงียบๆ แกอยู่ที่ไหนจ้อย ยายคิดถึงแกเหลือเกิน ในความเงียบสงัดของคืน ยายรู้สึกเหมือนเธอได้ยินเสียงฝีเท้าบางเบา เธอลุกขึ้นนั่ง ฟังเสียงนั้นด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวัง จ้อย จ้อยใช่ไหมลูก แต่ไม่มีเสียงตอบรับ เสียงฝีเท้าค่อยๆเลือนหายไป พร้อมกับความเงียบงันอีกครั้ง ยายมาลีนั่งอยู่ที่เดิมในวันถัดมา ใบหน้าเธอดูหม่นหมอง แต่สายตาที่มองไม่เห็นนั้นกลับเต็มไปด้วยความหวัง ไม่ว่าแกจะไปไหน ยายจะรอแกกลับมาเสมอ ยายเชื่อว่าแกต้องกลับมา เพราะแกเป็นเพื่อนแท้ของยายเจ้าจ้อยเอ้ย ยายนั่งอยู่หน้าบ้านอย่างเงียบๆ ในวันที่หัวใจและความหวังของเธอ ฝากไว้กับการรอคอยเจ้าจ้อย เพื่อนแท้ที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย จากวันก่อนหน้าก่อนที่เจ้าจ้อยจะหายตัวไป เจ้าจ้อยได้กลิ่นแปลกๆที่ลอยมาตามสายลม กลิ่นของอันตราย ต้องมีอะไรบางอย่างอยู่ใกล้ๆนี่ มันคิดขณะเดินสำรวจรอบบ้าน แสงจันทร์ส่องให้เห็นเงาของป่าทึบที่อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้าน เจ้าจ้อยมองไปทางนั้น และเริ่มได้ยินเสียงกรอบแกรบจากกิ่งไม้ที่ถูกเหยียบ เสียงแบบนี้ไม่ใช่เสียงของชาวบ้านแน่ มันพึมพำในใจและตัดสินใจออกสำรวจ เจ้าจ้อยเดินเลียบลำคลองไปทางป่าหลังหมู่บ้าน มันหยุดเป็นระยะเพื่อดมกลิ่นรอบตัว ทุกครั้งที่มันได้กลิ่นคาวเลือดและเหงื่อแรงขึ้น หัวใจของมันก็เต้นเร็วขึ้น ในที่สุดเจ้าจ้อยก็พบกับสิ่งที่มันตามหา สัตว์ป่าขนาดใหญ่ตัวหนึ่งยืนอยู่กลางป่า ดวงตาสีแดงเรืองรองของมันจับจ้องมาที่เจ้าหมา เจ้าจ้อยสัมผัสได้กับการเป็นต้นเหตุของกลิ่นนี้ มันรู้ว่าการเผชิญหน้านี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ สัตว์ป่าตัวนั้นส่งเสียงคำรามต่ำๆ ก่อนจะพุ่งเข้าใส่ เจ้าจ้อยหลบได้ทัน มันกระโจนเข้าต่อสู้ ใช้เขี้ยวกัดที่ขาของสัตว์ป่า การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด เจ้าจ้อยแม้จะตัวเล็กกว่า แต่ความมุ่งมั่นทำให้มันไม่ยอมแพ้ สัตว์ป่ากระแทกมันจนกระเด็นไปชนต้นไม้ใหญ่ แต่มันกลับลุกขึ้นและพุ่งเข้าใส่สัตว์ร้ายอีกครั้ง แต่สุดท้ายเจ้าจ้อยก็บาดเจ็บสาหัส มันมีแผลที่ขาและลำตัวหลายจุด เลือดไหลซึมออกมาไม่หยุด สัตว์ป่าที่บาดเจ็บจากการต่อสู้ถอยหนีไปในความมืด เจ้าจ้อยนอนพักฟื้นอยู่ในป่าลึก มันพยายามเลียแผลตัวเองเพื่อห้ามเลือด แต่ความเจ็บปวดทำให้มันลุกไม่ขึ้น ในเช้าวันที่สาม เจ้าจ้อยค่อยๆลุกขึ้นและมันเดินอย่างช้าๆ แม้ร่างกายจะบอบช้ำ แต่มันไม่ยอมแพ้ และรู้ดีว่ามีใครบางคนรอคอยมันอยู่ที่บ้าน เจ้าหมาเดินเซไปมาบนทางแคบๆ ด้วยแววตาที่เปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่น ที่จะกลับไปหายายลีด้วยความตั้งใจ แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องลงบนบ้านไม้เก่าหลังเล็ก ยายมาลีนั่งอยู่หน้าบ้านพร้อมความหวังที่ยังไม่เลือนหาย แม้จะเป็นวันที่สามแล้วที่เจ้าจ้อยหายตัวไป แต่หัวใจของยายก็ยังคงเชื่อว่ามันจะกลับมา จ้อย แกอยู่ไหนลูก แม่รอแกอยู่นะ ยายพูดกับตัวเอง น้ำเสียงเต็มไปด้วยความคิดถึงและกังวล เพื่อนบ้านที่ผ่านมาหยุดแวะให้กำลังใจ ยายมาลีใจเย็นๆนะ เจ้าจ้อยหมาของยายต้องกลับมาแน่ มันฉลาดจะตาย ไอ้ฉันก็หวังอย่างนั้น แต่มันไม่เคยหายไปนานแบบนี้ ยายตอบด้วยน้ำเสียงแผ่ว ในขณะที่ยายกำลังนั่งเหม่ออยู่ เธอได้ยินเสียงฝีเท้าอ่อนๆใกล้เข้ามา แม้ยายจะมองไม่เห็น แต่เธอก็รู้สึกถึงความคุ้นเคย จ้อย ใช่แกหรือเปล่า ยายร้องเรียกเสียงสั่น เสียงฝีเท้าหยุดลงและตามมาด้วยเสียงครางเบาๆ ก่อนที่ร่างของเจ้าหมาจะเดินโซเซเข้ามา มันหยุดอยู่ตรงหน้าของยาย ลมหายใจของมันสั่นพล่า ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลและคราบเลือด จ้อย แกกลับมาจริงๆ ยายเอื้อมมือออกไป เจ้าหมาเดินเข้ามาให้ยายสัมผัส โอ้ยลูก แกไปทำอะไรมา ทำไมตัวแกถึงเป็นแบบนี้ น้ำเสียงของยายเต็มไปด้วยความตกใจและความดีใจในเวลาเดียวกัน ยายลูบหัวเจ้าจ้อยเบาๆ ขณะที่น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอสัมผัสถึงร่างกายของมันที่อ่อนแรงและรอยแผลที่ดูเจ็บปวด เจ้าหมานอนลงข้างยายอย่างหมดแรง มันเงยหน้าขึ้นมองยายเหมือนจะบอกว่า ยายไม่ต้องเป็นห่วง เพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์รีบเข้ามาช่วย ยายมาลีหมาของยายกลับมาแล้ว แต่มันดูเจ็บหนัก เราต้องช่วยมันนะ ช่วยมันทีเถอะ มันคือลมหายใจของฉัน ยายพูดพลางจับมือเพื่อนบ้านด้วยความหวัง หลังจากนั้นเพื่อนบ้านช่วยพาเจ้าหมาไปทำแผลและดูแลมันอย่างใกล้ชิด ยายที่มองไม่เห็นทำได้เพียงแค่นั่งข้างมัน และพูดปลอบใจ จ้อย แกไม่ต้องห่วงนะ ยายจะอยู่กับแก จนแกจะหายดี เราจะกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม เจ้าหมาพยายามยกหัวขึ้นมาเลียมือยาย แม้ร่างกายจะอ่อนแรง แต่มันก็ยังคงซื่อสัตย์และรักยายอย่างสุดหัวใจ ในคืนที่เงียบสงบ ยายกับเจ้าหมานอนอยู่ข้างกันบนพื้นไม้หลังเก่า ยายลูบหัวมันเบาๆ และพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความรัก ขอบใจนะเจ้าจ้อยที่ไม่ทิ้งยายไป แกคือสิ่งเดียวที่ทำให้ยายรู้ว่าชีวิตยังคงมีความหมาย เจ้าหมาส่งเสียงครางเบาๆ ราวกับตอบกลับ ฉันจะอยู่กับยายเสมอ ยายที่นั่งเฝ้าเจ้าหมาผู้บาดเจ็บ แต่ทั้งคู่ยังคงอยู่ด้วยกัน พร้อมสายใยที่ไม่อาจถูกตัดขาด แม้ด้วยความเจ็บปวด เจ้าจ้อยนอนนิ่งอยู่บนเสื่อหน้าบ้าน ร่างกายของมันเต็มไปด้วยรอยแผล เพื่อนบ้านหลายคนช่วยกันทำแผลและเช็ดตัวให้มันอย่างเบามือ ยายมาลี เจ้าหมาของยายมันคงไปต่อสู้กับสัตว์ใหญ่ในป่ามานะ ฉันเห็นรอยข่วนบนตัวมันหลายจุด เหมือนจะโดนกรงเล็บ ป้าแสงเล่า จริงหรือป้า แล้วมันสู้ไปทำไม ทำไมไม่หนี ยายถามน้ำเสียงเต็มไปด้วยความกังวล ฉันว่าหมาของยายมันคงห่วงยายแหละ ฉันคิดว่ามันน่าจะได้กลิ่น หรือรู้ว่ามีสัตว์ป่าใกล้หมู่บ้าน มันเลยออกไปจัดการก่อนที่มันจะมาถึงที่นี่ ป้าแสงตอบ ทุกวันยายพยายามทำอาหารพิเศษให้เจ้าหมา แม้จะมองไม่เห็น แต่เธอก็คลำหาวัตถุดิบและทำด้วยความตั้งใจ ป้าแสง ยายทำข้าวคลุกไข่แล้วนะ ฝากตักไปให้เจ้าจ้อยที ยายอยากให้มันกินของดีๆ จะได้หายไวๆ จ้ะยาย หมาของยายมันโชคดีจริงๆ ที่มีเจ้าของแบบนี้ เจ้าจ้อยค่อยๆฟื้นตัว มันพยายามลุกขึ้นเดิน แม้จะยังเจ็บ แต่ทุกครั้งที่ยายเรียก มันพยายามเดินไปหาเธอ แกนี่มันเข้มแข็งจริงๆนะจ้อย แม่ซาบซึ้งใจในความรักของแกเหลือเกิน ยายพูดพลางลูบหัวมันน้ำตาไหล เจ้าหมานอนนิ่งอยู่ข้างยาย มันเหมือนรู้ว่าตัวเองกำลังได้รับการดูแลจากคนที่มันรักที่สุด ยามเย็นวันหนึ่ง ยายพูดกับเจ้าหมาที่นอนอยู่ข้างๆ จ้อย ไม่ว่าจะยังไง แกอย่าเพิ่งทิ้งยายไปนะลูก ยายจะอยู่กับแกจนวันสุดท้าย ยายสัญญา เจ้าหมามองขึ้นมาที่ยาย ดวงตาของมันสื่อความหมายชัดเจน ฉันจะอยู่กับยายเสมอ อากาศยามเช้าอบอ้าวกว่าปกติ ยายมาลีที่เคยลุกขึ้นมานั่งหน้าบ้านกับเจ้าจ้อยทุกวัน กลับนอนนิ่งอยู่บนเตียง ร่างกายของเธอดูอ่อนแรง และเสียงหายใจแผ่วเบา จนแทบไม่ได้ยิน เจ้าจ้อยนั่งอยู่ข้างเตียงไม่ห่าง มันมองยายด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความกังวลและเศร้า มันรู้ว่ายายกำลังจะจากไป จ้อยเอ้ย ยายเหนื่อยเหลือเกิน ยายพูดเสียงแผ่ว พลางยื่นมือออกไปหาเจ้าหมา เจ้าจ้อยรีบขยับเข้ามาใกล้ เลียมือยายเบาๆ ราวกับจะบอกว่า ฉันอยู่ตรงนี้ ยายไม่ต้องกลัว ทั้งวัน เจ้าจ้อยไม่ยอมไปไหน มันนั่งเฝ้ายายอยู่ข้างเตียง อย่างจงรักภักดี เพื่อนบ้านที่มาดูแลยาย อดพูดไม่ได้ หมาของยายมาลีนี่มันรักยายจริงๆนะ ไม่ไปไหนเลย ใช่แล้ว ฉันว่ามันรู้ว่าฉันกำลังจะจากไป เมื่อค่ำคืนมาถึง ยายมาลีเรียกเจ้าจ้อยด้วยน้ำเสียงอ่อนแรง จ้อย เข้ามาหายายหน่อยสิ ยายขอบใจแกนะ ที่อยู่กับยายจนถึงวันนี้ เจ้าจ้อยล้มตัวลงข้างเตียง วางหัวไว้บนมือยาย น้ำตาคลอในดวงตาของมัน ก่อนที่ลมหายใจสุดท้ายของยายจะหลุดลอย เจ้าจ้อยเงยหน้ามองยาย มันเลียมือเธออีกครั้ง ราวกับจะปลอบใจ แต่เมื่อไม่มีการตอบสนอง มันเพียงนอนนิ่งอยู่ข้างยาย เช้าวันใหม่มาถึง เพื่อนบ้านพบว่ายายมาลีจากไปแล้วอย่างสงบ ขณะที่เจ้าหมานอนนิ่งข้างร่างของเธอ ไม่มีเสียงเห่า ไม่มีการเคลื่อนไหว ราวกับว่ามันกำลังทำหน้าที่เฝ้ายายเป็นครั้งสุดท้าย ไอ้จ้อยหมาที่รักยายที่สุด มันคงเศร้าใจไม่น้อยที่ยายจากไป เพื่อนบ้านพูดด้วยเสียงสะเทือนใจ เช้าวันนั้นหลังจากยายมาลีจากไป เพื่อนบ้านช่วยกันจัดพิธีศพอย่างเรียบง่าย เจ้าจ้อยนั่งเฝ้าร่างยายไม่ห่าง และแววตาของมันเต็มไปด้วยความเศร้า จ้อยเอ้ย แกจะอยู่กับยายตลอดไปไม่ได้หรอกนะ ป้าแสงพูดพลางลูบหัวมัน แต่เจ้าจ้อยกลับทำได้เพียงส่งเสียงครางเบาๆ และยังคงนั่งเฝ้าร่างยาย จนกระทั่งถึงเวลานำร่างของเธอไปฝัง หลังจากพิธีฝังศพ เจ้าจ้อยเดินตามชาวบ้านไปจนถึงหลุมศพของยาย มันนอนลงข้างหลุม ราวกับจะประกาศว่ามันจะไม่จากไปไหนอีก จ้อย กลับบ้านเถอะ หมดหน้าที่ของแกแล้ว ป้าแสงพยายามเกลี้ยกล่อม แต่มันยังคงนอนนิ่ง น้ำตาคลอ ดวงตาจ้องมองหลุมศพไม่วางตา ในคืนแรกมันยังคงนอนอยู่ที่เดิม แม้ลมหนาวพัดแรงหรือฝนจะโปรยปราย แต่เจ้าจ้อยก็ไม่ยอมขยับไปไหน หลายวันผ่านไป ชาวบ้านสังเกตว่าเจ้าหมายังคงอยู่ที่หลุมศพของยาย มันดูอ่อนล้า น้ำหนักลดลงจนเห็นซี่โครง เพื่อนบ้านพยายามนำอาหารและน้ำมาให้ แต่มันเพียงกินเล็กน้อยแล้วกลับไปนอนที่เดิม จ้อย แกนี่รักยายมากจริงๆ ป้าแสงพูดพร้อมน้ำตา ในคืนสุดท้าย เจ้าจ้อยล้มตัวลงนอนข้างหลุมศพ มันหายใจแผ่วเบา ราวกับรู้ว่าตัวเองกำลังจะจากโลกนี้ไป มันปิดตาลงอย่างสงบ ข้างหลุมศพของคนที่มันรักที่สุด เมื่อชาวบ้านมาพบว่ามันจากไปแล้ว พวกเขาต่างสะเทือนใจกับความรักและความซื่อสัตย์ของเจ้าจ้อย ชาวบ้านช่วยกันฝังร่างของมันไว้ข้างๆหลุมศพยาย และสร้างหินแกะสลักเล็กๆ เป็นอนุสรณ์ให้ทั้งคู่ นี่คือเรื่องของยายมาลีกับเจ้าจ้อย หมาแสนซื่อสัตย์ที่รักและปกป้องยายจนถึงวันสุดท้าย ป้าแสงเล่าให้เด็กๆในหมู่บ้านฟัง เรื่องราวของยายและเจ้าหมาถูกเล่าขานไปทั่วหมู่บ้าน ทุกคนพูดถึงความรักที่ไม่มีเงื่อนไขของเจ้าจ้อย ที่มีต่อยายมาลี และความเสียสละที่มันมอบให้ ภาพสุดท้ายคือหลุมศพของยายมาลีและเจ้าจ้อย ที่อยู่เคียงข้างกันภายใต้ต้นไม้ใหญ่ ชวนให้ระลึกถึงมิตรภาพที่งดงาม และความหมายของคำว่าเพื่อนแท้ที่ไม่มีวันเสื่อมคลาย ไม่ว่าชีวิตหรือความตายจะพรากจากกัน